สวัสดีค่ะ จุฬาวันวงศ์เกษม หรือฟ้า ผู้จัดการทั่วไปของ The Office Plus และในนามของบริษัทเม็งรายบรรจุภัณฑ์ วันนี้ก็อยากจะมาขอแนะนำสถานประกอบการของเราคือ ที่แรกก็คือ The Office Plus ของเราจะเป็นอาคารสำนักงานให้เช่ารูปแบบทันสมัย โดยเราจะเน้นการตกแต่งที่เรียบง่าย ลักษณะของการให้บริการของเราคือเราจะมีพื้นที่ในรูปแบบต่างๆ คือจะเป็นสำนักงานเปล่าและสำนักงานแบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์ จุดขายของเราจะเป็นเรื่องของการให้บริการ พื้นที่ส่วนกลางของเราจะมีห้องน้ำที่สะอาดตลอดเวลา จะมีพื้นที่จอดรถที่เพียงพอกับปริมาณรถของลูกค้า แล้วก็จะมีห้องสันทนาการที่ลูกค้าสามารถใช้พักผ่อนได้ตลอดเวลา อาคารของเราเปิดทำการ 24 ชั่วโมง 7 วัน เนื่องจากว่ามีบริษัทจำนวนมากจะต้องทำการเปิดทำการในช่วงเวลากลางคืน เนื่องจากเขาจะต้องอ้างอิงกับเวลาต้นสังกัดในต่างประเทศ ซึ่งเวลาไม่ตรงกับประเทศไทย ตรงนี้ก็จะทำให้ลูกค้าหมดปัญหาในการหาสำนักงานที่จะใช้บริการในตอนกลางคืนได้ นอกจากพื้นที่สำนักงานให้เช่าแล้ว เราจึงจะมีห้องประชุมให้บริการกับลูกค้าในทั้งขนาดห้องเล็กและห้องใหญ่ ในส่วนของห้องใหญ่จะสามารถจุได้ตั้งแต่ประมาณ 70-100 ท่าน สิ่งที่สำคัญที่สุดในการให้บริการของเราก็คือทีมงานของเราที่จะคอยให้บริการลูกค้าด้วยความเต็มใจ และอีกธุรกิจหนึ่งของเราก็คือบริษัทเม็งรายบรรจุภัณฑ์ บริษัทเม็งรายบรรจุภัณฑ์ของเราจะเป็นผู้ผลิตกล่องกระดาษลูกฟูก โดยที่กล่องกระดาษลูกฟูกของเราจะเป็นลักษณะนี้ เราจะมีกล่องของเราจะผลิตจากกระดาษคราฟต์ วัสดุของเราทั้งหมดเนี่ยจะถูกสั่งเข้ามาจากบริษัทในประเทศทั้งหมด ปัจจุบันลูกค้าหลักของบริษัทเม็งรายบรรจุภัณฑ์คือนิคมอุตสาหกรรมลำพูนและบริษัทลูกค้าทั่วไปส่วนใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงจังหวัดข้างเคียงค่ะ ตามที่หอการค้าได้จัดโครงการสหกิจศึกษาขึ้น The Office Plus และบริษัทเม็งรายบรรจุภัณฑ์ก็มีความยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการและยินดีต้อนรับนักศึกษาเพื่อเข้ามาฝึกงานกับเรา โดยที่คุณสมบัติของนักศึกษาที่เราต้องการก็จะเป็นพื้นฐานเบสิกก็คือ สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ Microsoft Office มีความรู้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับปานกลาง เนื่องจากว่าในอาคารของเราจะมีการสื่อสารกับฝรั่งหรือชาวต่างชาติจำนวนมาก สุภาพ มนุษยสัมพันธ์ดี ขยัน อดทน และที่สำคัญคือมีใจรักงานบริการค่ะ ลักษณะงานที่นักศึกษาจะต้องทำที่นี่จะมีในส่วนงานของ 3 ส่วน คืองานธุรการ งานบัญชี และงานลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ งานธุรการจะเป็นเกี่ยวกับการจัดการเรื่องของเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบการบันทึก การค้นหา และการจัดเก็บเอกสารทั้ง soft file และ hard copy ค่ะ ส่วนของบัญชี นักศึกษาจะได้เข้ามาร่วมพัฒนาทักษะพื้นฐานการบัญชี และในเรื่องของภาษีต่างๆ กับทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเรา ส่วนของงานลูกค้าสัมพันธ์ ศึกษาจะได้ฝึกในทักษะของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในส่วนต่างๆ ทั้ง 3 ส่วนนี้เราจะมีทีมงานพี่เลี้ยงคอยดูแลนักศึกษาตลอดเวลา โดยนักศึกษาไม่ต้องกังวลว่างานจะยากเกินไปและมีอุปสรรคค่ะ ในนามของ The Office Plus และบริษัทเม็งรายบรรจุภัณฑ์ขอเชิญชวนนักศึกษาเข้ามาร่วมโครงการสหกิจศึกษาของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ เรายินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้ามาร่วมพัฒนาตัวเองทักษะ แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของเรา The Office Plus และเม็งรายบรรจุภัณฑ์ยินดีต้อนรับค่ะ